เอามาครับ ผม
เอานั่ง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  ปุ๊บมาปั๊บเลย เออนั่งเลยนั่งเลย เออ เอางั้นละ
เก้าอี้เก้าอี้
จากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำ คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ สวัสดีครับผู้ชมครับสแตกแดกตับครับวันนี้อี๊ด โปงลางสะออนนะครับมาแล้วพี่น้องครับเดินทางมาที่ถนนปัญญาอินทราครับผมได้รับการแนะนำจากแฟนคลับหลายๆคนนะครับบอกว่าอยากให้มาชิมลาบก้อยฝีมือไอ้ไผ่ พงศธรมาสั่นเพิ่นเปิดร้านลาบร้านก้อยอยู่นี่พี่น้องจิ้มจุ่มคนบ้านเดียวกันนะครับ เดี๋ยวตามผมมาครับ สวัสดีครับพี่ไผ่ครับโอ้ย
ครับผมดีครับผม
นานๆทีได้มาเจอนะครับคนบ้านเฮาบ่ได้ไปร้องเพลงบ่ครับมื้อนี้
ครับผม บ่ได้ไปครับมื้อนี้โควิดครับผม
บ่ มื้อนี้โควิดเนาะเอาจักท่อนนะครับผมมักเพลงอันไอ้บ่ได้เป็นหยังไหมไอ้เก่งกระดอไหมเนี่ย
ครับ อ้ายบ่ได้เป็นหยังอ้ายเก่งกะดอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสียงคือเปลี่ยนไปไปพี่ไผ่ไหม
เปลี่ยนไปครับผม
อยากเห็นหน้าคักๆที่รอบันไดเนาะขอเบิ่งหน้าไอ้ไผ่นะครับ เฮ้เฮ้เฮ้ พี่ไผ่อยู่ไสครับ ไสอยู่ไหนติ
ครับผม
ไอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตขออนุญาตเอาไม้ใส่ให้อายคนนี้ด้วยครับขออนุญาตขออนุญาตพี่ไผ่เด้อ
ได้ครับ
โอ้ดีใจดีใจครับ แฟนคลับบอกว่าอยากให้ผม เอ่อพาแฟนคลับสแตกแดกตับมาเยี่ยมร้านไอ้ายแน่
โอ้ โอ้ครับยินดีครับยินดี
ผู้ชมครับโทรหากับพี่ไผ่นี่จริงๆแล้วพี่ไผ่ไม่ค่อยว่างเลยนะเพราะว่างานคอนเสิร์ตก็ก็เยอะมากแต่วันนี้เป็นวันเลิกงามย่ามดีที่ได้มีโอกาสได้มาหาไอ้ไผ่
ครับ ครับ ช่วงช่วงนี้ว่างยาวครับยาวยาว
แม่นบ่
ยาวครับไปหมู่สิได้ลองพยายามไหน
โดนไหมครับร้านนี้
จริงๆสมัยก่อนนี่เอื้อยผมขายอยู่ ลาดบุนะ มาอยู่สมัยก่อนก็อยู่เป็นห้องเช่าห้องนึงก็อยู่กันวันหกคน หาคนหกคนใช่ไหม
สมัยแรกๆว่ะครับ
แม่นทำไม
พี่ไผ่เคยเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยมาก่อนพี่น้องก่อนที่มาเป็น
ใช่ครับ แม่นครับ
ศิลปิน
สมัยก่อนผมอยู่แผนกเครื่องพวกฝนมีด
โอ
เอาไปปุ๊บเนี่ยผม้ต้องเตรียมร้านด้วยกันหนึ่งผมเป็นแผนกย่างนะเขาต้องไปล่างพวกผ้าขี้ริ้วแบบนี้
ครับ
ครับผ้าขี้ริ้วแบบนี้จริงๆแล้วเพิ่นบ่ได้มาแบบนี้เพิ่นสิมาเพิ่นสิมีพวก
อ่าอ่าอ่า ครับ
มันน่ะนะครับเขาต้องมาเขาต้องมาสีกออก
ครับ เบรกไว้สักนิดก่อนก่อนที่มาเป็นร้านจิ้มจุ่มเอ้ยจิ้มจุ่ม
แม่นนะ จิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
คนบ้านเดียวกัน
ครับ
ผมอยากกินแก้วฝีมือพี่ไผ่ก่อนเดี๋ยวเขามาคุยกันเรื่อยๆพี่น้อง
ได้ครับ ได้ได้ครับได้ได้
ผมขอซอยจุด้วยไอ้
ซอยจูนมาครับ
ซอยจุตับแบบแซ่บๆเอาเอาสามสิบกีบกับตับกับไอ้สติพันกัน
ไอ้ให้ไอ้ซี่แล้วไอ้ซี่เอา สามสิบอ๋อ โอ้ได้ครับได้
เอาเฮ็ดแก้วก่อนก็ได้ไอ้
ได้ครับ
เปิด ผู้ใดสีมีโอกาสได้กินซอยจุฝีมือไอ้ไผ่คือผมครับพี่น้องโอ้ตับสดพี่น้องนี่แหละฮะวิธีดูตับดูไหมครับ
ได้ไหม ได้ ครับ
แฟนครับ เอฟ ซี สแตกตับเห็นไหมครับตับสดพ้นสีแบบใสๆแบบนี้สีบ่ช้ำสีบ่ออกเหลืองๆมันสีมองเห็นเลยครับพี่น้องนี่ โอ้โห นี่ครับพี่น้องคนซอยเนื้อเป็นก็คือคนที่หั่นไล่ขวางนะครับการหั่นเนื้อเอ้ยหั่นเนื้อเนี่ยคนที่บ่หั่นทางตรง
มันบ่งามเพิ่นนะ
อ่ามันสิยำยากไปสั่นครับ
มัน มันยำยาก
ซอยจุที่นี่แปดสิบนะครับผู้ชมครับ
อันอย่างนี้เลยเหรอ
พี่ไผ่เฮ็ดแก้วเฮ็ดแก้วเองนะครับ
มันสิไปพัน
อ๋อ
เอ่อ
นี่สูตรพี่ไผ่แล้วมันบ่นี่
ตัวนี้คือแจ่วเฮาสิปรุงสำเร็จไปแล้ว
อ๋อ
หรือเฮาสิปรุงใหม่ก็ได้คือกัน
เอาเอาพี่ไผ่ปรุงให้ผมนะ
ได้ครับขอถ้วยขอถ้วยใหม่
เอาเอาบ่เผ็ดปานใดนะ สูตรพี่ไผ่พงศธรครับกิน
คือคืออยู่นี่เขาเจ้าสิต้มดีไปแล้วสมมุติดีเฮานี่นะครับ
ครับ
ดีเนี่ยพี่เขยเราสิมาต้ม
ขอชิมนะครับ
ได้ครับ
ได้บ่ เบิ่งได้ว่าสูตรเพิ่นสิเป็นจังได
หน่อยแซ่บหน่อย ใส่ได้หลายก็ได้ เออใส่หลายแซ่บหลาย
เฮาสิเฮาสิต้มไปแล้วสินะครับ เอามาครับ
ซิมก่อน โอ้ยแซ่บบ่มี
ผม
โอ้โห ขมนัว
ครับ
เป็นขมนัวซึ่งเพิ่น
ครับเพิ่นต้องปรุงแล้ว
ผ่านการปรุงมาแล้ว
แม่นครับอันนี้พี่เขยครับพี่เขยคนปรุงคนปรุง
อู้ไอ้แซ่บครับ ไอ้สวัสดีครับ อู้จำกับเขาซื้อๆกับแซ่บไว้นี่ อู้คัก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 ใส่ ขี้ริ้วครับขี้ริ้วปึ๊บ อ๋อตับห่อตับนี่ นี่พี่น้อง มับ ม้วนใส่เลยครับ
นี่ครับ
ผมได้ใจขนาดวะ
ผมผมผมครับ อ่ะ
พี่น้องครับ
โอเค
อันแท้หน้าครับพี่น้อง
อู้
ก้อยขมสูตรพี่ไผ่นะฮะ ก้อยขมจักบาทไอ้
ก้อยขมหกสิบครับผม
หกสิบ สูตรไอ้นี่ใส่เกลือเป็นปะเรื่องป่า
อ่าบ้านเฮานี่ใส่เกลือเลยครับ
อืม
บ้านเฮานี่ใส่เกลือใส่ปลาแดกแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นบะแดกจักหน่อย
ถ้าเป็นถ้าเป็นลาบโบราณบ้านเฮาเขาเจ้าก็ใส่พวก เอ่อเอามาคั่นซะก่อน
ครับ
งานครับ เอามาคั่นซะก่อนอย่างเงี้ยครับ
โอ้คุณเฮ็ด อำลำอีหลีครับ มาพี่น้อง แค่คนๆดีขนาดครับ เบยมาแล้วซุ่มสะแตกแดกตับ แม่นบัดนี้นี่ แล้วสิจุแล้วสิจุ
นะนะ แล้ว น่าจะเป็นเทื่อแรกนะว่ากรุงเทพได้กินจุ
นี่ป่ะ
แม่ครับ
เอ้
อืม
ย น้ำลายแตกเลยพี่น้องทางบ้านครับ
อาหารเสือครับ
ผู้ชมครับผมชอบความเป็นพี่ไผ่ซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็มีข้อมูลที่นั่งคุยกันก่อนที่จะมาอัด
ครับ
พี่ไผ่บอกว่า อ่า อยากให้พี่น้องเราเนี่ย พี่สาวพี่ชายมีงานทำแบบว่าเคย เคยทำมาครั้งหนึ่งแล้วก็เลย พอตัวเองมีงานก็อยากให้พี่สาวสบาย กลับไปอยู่บ้าน
แม่ครับพักปัจจุบันได้แต่ว่ามันบ่มันบ่คือความเฮาคิด
กลับไปอยู่บ้าน ครับ
เฮาคิดว่าเฮาสิดูแลคนดูแลได้ครับแต่ว่าในความที่เขาเคยเฮ็ดงานน่ะนะ
ฮะฮะ
ครับพอเขาเจ้าเคยเฮ็ดงานเขาเจ้าก็ เขาเจ้าอยู่บ่ได้เพราะว่าเขาเจ้าก็มีครอบครัวเนาะ
อ๋ออืม
ครับให้ ต่อเดือนส่ำนั้นส่ำนี้เขาเจ้าก็ถามว่าก็อยู่ได้แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันมันสวนทางกัน
ยามเขากินฮอดเพิ่นกับบ่ได้เห็นกันนำ
แม่นว่าเขาจะอยู่บ้านเขาก็อยู่กรุงเทพแม่นบ่ครับบางทีนี่เพิ่นก็ว่าเอ้ยเอื้อยบ่อยากอยู่แบบนี้
ครับครับ ครับ
เอื้อยมีแขนมีขามีกำลังพอสิเฮ็ดงานพวกนี้ได้อยู่
อ่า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 
อย่าให้เอื้อยอยู่จังซี่เท่าล่ะให้เอื้อยไปขายของซะ
โอ้
แม่นครับก็มากรุงเทพนี่แหละครับจุดเริ่มต้นของการมากรุงเทพรอบนี้ก็คือว่า หาที่ ขายของ
หาที่สลับขายลาบก้อยเฮานี่ละ
แม่นครับอ้าย แม่นแม่นครับจังใดก็ปักหลักอยู่กรุงเทพนั่นล่ะก็เลย ใส่เครื่องหยังล่ะครับ ใส่สิ่งที่ของสะสมมาทั้งหมด
ครับ
ในการที่จะมาจุดตรงนี้ ซึ่งมันต้องเป็นเป็นทรัพย์สินของเราเองสินะครับแล้วก็ดูแลครอบครัวเราได้ ถ้าสมมุติว่าผมเอาเงินให้เอื้อยจังซี่
อืม
ผมว่าเงินนั้นมันก็สิเบิดไปเรื่อยๆล่ะ
ครับ
ก็เลยว่าเอาจังซี่ซะเอาทรัพย์สินที่มันเป็นที่เขาเคยเฮ็ดซะ มีที่ปุ๊บ มีร้าน เขาได้อาศัยกินข้าว
ครับ
แม่นบ่ครับก็ขึ้นฮอดกันก็มาหากันได้
อืม
เอื้อยก็อยู่บ่ไกลบัดทีนี้ก็ลูกหลานเฮาล่ะใหญ่ขึ้นมาอยากมาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพมันบ่มีหม้องเฮ็ดงานมาพักอยู่หม้องนี้ก็ได้จังซี่นะ ก็เลยไปซื้อตู้ซื้อตู้คอนเทนเนอร์เป่ามาต่อกันข้างหลังเป็นบ้านให้เขาเจ้าอยู่ให้ทีมงานอยู่ครับก็ซื้ออันนั้นอันนี้มาใส่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับไปจนมันเป็นรูปเป็นร่างก็ทุกคนก็ได้มาอยู่มาอยู่ก็ได้มาซอยกันบัดนี้
ครับ
อ่าคือจังซี่ก็ร้านจังซี่ร้านจริงๆก็เป็นทีมงานที่ไปคอนเสิร์ตนำกัน
ครับ
อ้ายแล้วก็ขับรถชุดบัดที่นี่พอช่วงนี้ก็บ่มีงานก็มาขายลูกชิ้นจังซี่นะ
อ๋อ
ก็มาอยู่นำกันก็มีแต่ญาติกันจังซี่นะครับ
นี่ครับคือ ชอบแนวความคิดพี่ไผ่เพราะว่า ตัดสินใจซื้อที่ตรงนี้
ครับ
ก็ไม่ใช่เงินน้อยๆนะผู้ชมนะ ก็คือแบบว่าความ ความที่บอกว่าอยากจะใกล้พี่ๆน้องๆแล้วก็อยากจะหาอาชีพให้พี่ๆน้องๆได้ทำนะครับพี่น้อง
อยู่นำกัน แม่นครับ ก็เลยกลายเป็นศูนย์รวมของญาติพี่น้อง
ครับ
แม่นครับมาตุ่มมาร่วมกันสมมติว่าเมื่อวันหยุดจังซี่เขาเจ้าก็มาเฮ็ดกับข้าวกินกันจังซี่นะ
ครับ อ๋
เขาก็รู้สึกเห็นแล้วเขาก็เออ แต่กี้เขาเป็นคนรับซุมื้อเขาได้มีโอกาสได้ให้เพิ่นให้แล้วเขาก็มีความสุขในการที่มาอยู่นำกันจังซี่นะครับบ่ได้ไปไกลกันจังซี่นะ
ครับครับ โอ้นี่แหละครับมีโอกาสก็แบ่งปันพี่น้องผมกับ <laughs> ถือว่าหลายๆคนเบิ่งเอาไว้เบิ่งเอาไว้นะครับผลเวลาเฮา เฮามีโอกาสมันความสุขก็คืออยู่กับครอบครัวอยู่กับพี่กับน้องนี่แหละเพราะว่าอ้ายเพิ่นโอ้คิดกันไกลอ่ะ
ครับลองซิมึงครับลองซิมึงอันนี้เป็นเป็นใส่หมูย่าง
มาเบิ่ง ของเฮาเนี่ยครับไอ้
ซึ่งซึ่งเพิ่นก็สิมักหลังจากที่ต้มแล้วเฮาก็มัก
ชมดูนะครับอันนี้ใส่หมูย่างครับ
ใส่หมูย่างครับจิ้มจุ่ม
บางคนบอกว่ากินกินใส่หมูย่างเนี่ย บางคนเนี่ยก็คือเอามาย่างเลยไปกินทำไมมันเหนียวมันเหนียวมันมันบ่ได้เด้พี่น้องมันต้องเอาไปต้มก่อนพี่ไผ่มันบอกสูตรเด็ด
ครับ มันสิเหนียวครับแต่ถ้าเกิดว่าเฮาเฮาต้มแล้วเนี่ยคือหนึ่งสุกละ
ครับ
สองก็คือมันสิมันสิเปื่อยๆ ครับ
เออ
อืมมันสิกรุบๆครับ เฮาหมักแล้วเครื่องมันก็เข้าเข้ากันนะ
แล้วข้างในจะใส่ยังเข้าไปบ่
บ่ครับเป็นไส้อ่อน ตอนนี้เป็นน้ำจิ้มจุ่มครับไป ต้องลองมึงไอ้ต้องลองจิ้มมึงว่า
ไอ้ใส่ในจานเท่าไหร่
ใส่จานอะไรเจ็ดสิบ
ใส่ย่างเจ็ดสิบบาทนะผู้ชมนะ โอ้มันนุ่มว่ะ
อ่าแล้วก็จะมีปลามา
อันนี้นุ่ม อันนี้นุ่มพี่น้อง ใส่ย่างมาแล้วต้องสั่งนะอันนี้นะอย่าลืมนะไส้ย่างเนี่ย
ไอ้ลอง ครับลองจิ้มกับตัวน้ำจิ้มตัวจุ่มมึงครับไป เขาตักก็ได้
กินดูนะ
ครับสาวสวยบริการมีสาวสวยบริการครับ
ปลาอีหล่าเขาจะเพ่งนะ ยังไงค่ะ ลำสิ่งลำสิ่ง เอาฮักนี่
มีบริการนะครับ
มาหลายพี่ไผ่มีพิตตีนะ
อันนี้เป็นญาตินะครับ
เป็นญาติป่ะครับเนี่ย
เป็นลูกของน้องแม่
โอ้ลูกของน้องแม่
<laughs> เอามีทุกแบบครับผู้ชายก็มีผู้หญิงก็มีแล้วก็ผู้ชิงเขาก็มี
โอ้ในการเนี่ยอืม
<laughs> ครับ น้ำจิ้มตัวนี้เขาเขาเขาต้องเคี่ยวเป็นพิเศษนะไหมน้ำจิ้มจุ่มเขาต้องเคี่ยวเป็นพิเศษแล้วก็ใส่เวลาเดี๋ยว
น้ำจิ้ม นี่ผู้ชม
ครับ
อันนี้มันมีกลิ่นหอมของ
ของคาครับ
อืม
เขาต้องมาขั่วคาขั่วง่า
เฮ็ดเองป่ะครับเนี่ย
แม่นทำไม
น้ำจิ้มจุ่มจะมีความหอมของอ่าของคาน้ำ
คา
จะมีความหอมของงา
ง่าครับ
คล้ายๆผสมออกสุกี้นิดๆแต่ว่าพิเศษคือบ่คือบางอื่นคือว่าเพิ่นเพิ่นจะมีอ่าความหอมของคาน้องเด้อพี่น้อง
ครับต้องขั่วครับ
ต้องคั่วไว้
ขั่วครับต้องขั่วขั่วแล้วเขาจังมาปั่น
มาตำมาปั่นใส่กัน
ปั่นปั่นแล้วมันต้องใช้เวลาในการปรุงนะครับต้องมาเคี่ยวให้มันเข้ากันว่าว่ารสชาติมันพอดีบ่ถ้าบ่พอดีก็ต้องขาดหยังสินะ
ขออนุญาตที่จุ่มกันไปน้อง
ครับ
โอ้โห
ได้ได้เวลาแล้วครับ
ขออนุญาตเด้อไอ้เด้อ
ได้เวลาครับ
อันนี้หมูบ่ ขออนุญาตกันนะ พี่น้องเอาเสียงจีเสียงจี
อันอันนั้นเป็นหมูเลยอันนั้นเป็นหมู
อันนี้หมูเนาะจิ้ม
ครับเขาต้องเอาผักลงก่อนป่ะไอเอาผักลงก่อนป่ะ
เอาจังไรก่อนครับวิธีการอ่ะไอ้จัดการไงนะ
ครับ ครับผม
วิธีการกินจิ้มจุ่มนะครับ
ครับ
ร้านคนบ้านเดียวกัน
ไปครับ
โอ้มันใส่หม้อเล็ก
ตัดเลยอ่าปั๊บก่อนนะครับ เอาก็ได้ ไอ้มักเห็ดเห็ดเนาะ เข็มทองลงมา ครับ
มันก็คือเฮาไปกินสุกี้ว่า
แม่นใช่เหมือนเหมือนกัน
แต่ว่ามันจะอยู่ที่น้ำจิ้มแล้วก็วัตถุดิบเนาะ
อยู่ที่น้ำจิ้มครับแล้วก็ หม่องหม่องสถานที่
อ๋อเออ
<laughs> ในความคิดของผมนะ
แมนเนาะ
ครับแม่นครับ
จิ้มจุ่มกับชาบูหรือสุกี้ใกล้เคียงกันเด้
คือกันครับคือกันครับ
มันอยู่ที่ของน้ำความแตกต่างของรสชาติน้ำจิ้ม
ของรสชาติน้ำจิ้มครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผักขี้ริ้ว
อ๋อ
ครับ แล้วก็เนื้อตัวนี้จะเป็นเนื้อน่องลายนะครับ เนื้อน่องลาย
เนื้อขาล่างเนื้อน่องลายเนาะ
เนื้อน่องลายครับตัวนี้เป็นอ่าผ้าขี้ริ้วที่เขาเอาไป อ่าเคลื่อนว่า
ไปฟอก
แม่นครับไปให้มันกรึบกรึบกรึบนะ
ฟอกให้มันขาว ครับ
ครับผม
อืมอืมอืม
โอเคครับ
อืมขออนุญาตขออนุญาตพี่น้อง อืม อืมผมมาน้ำจิ้มนะ
อันสิเป็น ครับตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มจุ่มแต่ตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มปลาเป็นตัวนี้มันเขาสิมักแบบนี้ก็ได้มักแบบเปรี้ยวแบบ
ครับ
ยำอย่างนี้ก็ได้จริงๆนะครับ ครับ
ผู้ชม จิ้มจุ่มภาพบ่ได้เด้อ ผมบอกเลย เพราะว่าน้ำจิ้มมัน มันคือผู้อื่น ที่บอกว่ามันคือผู้อื่นเพราะว่ามันมีความหอมของข่ามันนัว
อ่า ขาของง่านะครับ
เออ สิ่งหนึ่งนะผู้ชมถ้าร้านพี่ไผ่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งคือแกไม่หวงผัก
ผักหลายเลย
คนบ้านเฮานี่
คนเราต้องกินผัก
ผักต้องมากก่อนพี่น้อง
เนี่ยมา
อันนี้สำคัญเลย นะ
ครับครับ
ตัวต่อมา
อ่าตัวนี้ก็จะเป็น
อูเพีย
เป็นอะไรบ้าง
มันบ่หรือต้มขม่
อาตัวนี้เป็นต้มขมครับตัวนี้เป็นเป็นอูเพีย
พี่น้องครับเมืองต้มขมครับ
ต้มขมก็จะมี
เพิ่นเน้นเอ็นเลยเด้เพิ่นเน้นเอ็นแก้วเลยเด้
อ่าเขาเรียกเอ็นแก้ว ครับ เอ็นแก้ว
โอ้
อ่า มีม้ามมีเอ็นแก้วมีเครื่องในพวกผักกีดิวพวกนี้นะครับ
น่ะ เนี่ยครับต้มนี่จะถ้วยเขาได้ต้ม
หกสิบครับ
ต้มหกสิบถ้วยของไงพี่น้อง
อันนี้เนี่ยสิราคาทั้งหมดหกสิบหกสิบนะครับ
คุณน่ะ ผมมักตรงเอ็นแก้วเลยนะครับเน้นๆ
เป็นนะครับผมเป็นบ่
คักคักไอ้อำลำอีหลี
บ่เคยได้กินในเธอเลยนะครับ
อำลำ
โดนโดน
โอ้บ่ได้กินรสชาตินี้มาโดนเลยเนี่ย
วันนี้เขาอยากจะ
ขมอำลำเนาะ
ผสมเพีย ครับ มันก็จะมีความหวานของดีนะ ครับ
ผมอำลำ อันนี้โดนพี่น้อง ต้ ผมเขาสิหาว่าย่องแต่มันมันก็แซ่บก็สิบอกว่าอย่าง
ต้องมาชิมเบิ่งต้องมาชิมเบิ่ง
แม่นครับ
ครับ
สิหาว่าย่องกัน
ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่ออูครับเป็นอู โอเค
อันนี้อูเพีย
เอาสิคล้ายๆคล้ายๆออมเนาะ
ผมครับ
อ๋อ
พี่น้องสิอธิบายให้ฟังว่า ต้ม คำว่าต้มก็คือเครื่องเทศเขาจะใส่โดยไม่ต้องสับไม่ต้องตำเอ้ยไม่ไม่ไม่ต้องตำอันนี้คือต้ม
ครับ
แต่ถ้าเป็นแกงอ่อม ต้องเอาเครื่องเครื่องปรุงเนี่ยตำก่อน แต่ถ้าเป็นอูผักมันสีหน่อยอ่าแล้วก็อ่อมเนี่ยผักสีหลายโคตรแตกต่างกันเลยพี่น้อง
ครับ ครับ
ตัวหนึ่งครับผู้ชม ร้านนี้ครับ
ครับ
ลาบหมู
มันจะเป็นลาบหมูครับ ลาบหมูนี่ก็สิแล้วแต่แต่คนว่าส่วนหลายทางกลางมันก็สิมักเปรี้ยว แต่บ้านเฮาสิสิกินแตกต่างกันนะครับ
แม่งครับมันเฮาสิสิผสมมันไดเนาะ
นั่นครับ นั่นครับบ้านเฮาสิกินบ่สมปานใดครับ
อืม รสชาติภาคกลาง
ครับสิเปรี้ยว
เปรี้ยว
แล้วก็สิมาเป็น ปลาแบบ
ปลานี่ชุด มันจะไม่เป็นเมี่ยงปลาพี่น้อง
ครับตัวนี้สิมีมีมีอยู่สองชนิดคือมีปลานิลกับปลาทับทิม
ครับ
ครับไป
ต้องห่อมัน
น้ำจิ้มปลาต้องเป็นตัวนี้ป่ะเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้
เขาต้องห่อมันบ่ครับ
เขาต้องห่อครับ
โอ้ย
พี่สิงห์ครับปลาเจ้าบาทนะชุดปลาชุดนี้เท่าไหร่ ร้อยแปดสิบครับ
เงินแปดสิบก็จะมีพวกเครื่องเคียงเครื่องผักให้
แม่นครับมีน้ำจิ้มให้มีมีพวกนี้แหละครับ
ครับอ๋อ
ครับ
อ๋อ
บางคนเพิ่นมามานั่งกินเมี่ยงนะเพิ่นว่ามากินเมี่ยงเพิ่นว่า
แม่มักพี่น้องเมียงนี่
<laughs> กินเมี่ยง
อืม พี่ไพเวลาใดสิได้เข้ามาร้านกับเวลาว่างกันปะ
ส่วนหลายช่วงนี้เขามาเกือบทั้งหมดได้ไหม
เพราะว่าโควิดเนาะ
แม่นครับ ครับ ช่วงนี้ก็เขามาเกือบทุกมื้อแล้วก็ก็บ่รู้ว่ามันสิเริ่มต้นจั่งใดหรือว่าสิไปจบตอนไหนหรือว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ
อืม
คนที่ไปทำงานบันเทิงหรือเฮ็ดในสาขาคือจั่ง คือจั่งอ้ายจั่งผมซี้ก็
ครับครับ
ค่อนข้างที่สิลำบากแล้วก็ทุกอาชีพมาละเห็นแล้วก็ รู้สึกบ่ดี
ครับ
บางเทื่อก็ก็สวดมนต์จั่งซี้นะครับ
อืม
แต่ผมก็ว่าดีขึ้นนะครับมันยึดเหนี่ยวใจเราได้นะ
ครับ
ครับเราบ่ได้เฮ็ด ไม่ได้ทำเพื่อที่จะไปทำอวดอ้างใครแต่เราทำเพื่อให้เรารู้สึกว่า
ครับ
เรารู้สึกสบายใจ
อืม
แม่นครับ
วันไหนถ้าไม่ได้ทำก็รู้สึกว่าขาดอะไรไปอย่างหนึ่ง
แม่นทำไมคืออย่างเราไปเตะบอลมักเตะบอลสินะ
อืมอืมเออ
แม่นแม่นครับ
พี่ไพนี่
อยู่ในทีมเดียวกันนะพี่น้องทีมศรัทธา
ทีมสตาร์ผมอะผมเป็นคนเตะบ่เป็น
ของพระอาจารย์ แต่ว่าทีมนั้นสิเป็นทีมที่ไปไปเฮ็ดบุญนะนะครับ
ครับผมเป็นคนเตะบอลบ่ค่อยเป็นหรอกพี่น้องแต่ว่าผมก็อยากไปน้ำอายน้ำไส้เพิ่นแต่ผมก็อยากเตะอยู่
แม่นครับ
อยากอายลงลงลงเออขนาดนี้ไหนผมก็อยากอาย <laughs> แต่กะพี่ไพแล้วเป็นคนเตะโอ้ได้เขาติดทีมเขตคนนี้เนาะทีมจังหวัดคนนี้เนาะไอ้
มักม่วนมักม่วนครับ ไอ้ไปเตะของยโสอยู่ครับแต่ว่าก็จริงๆก็ไปเป็นกำลังใจนะครับไอ้บ่ได้เตะแบบจริงจังว่าไปแข่งกันนิดหน่อยขนาดนั้น
อ๋อ
ไปก็มีบางแมตช์ที่ไปแข่งก็ได้ลงอีหลีล่าสุดก็ก็ได้ยิงอยู่ประตูนึง
ครับ โอ้
เตะกับ เอ่อสุรินทร์บ่ครับมื้อนั้น สุรินทร์คือ
ยิงยิงยิงทำประตูพ่อ
ได้ยิงประตูหนึ่งครับได้ยิงประตูหนึ่ง
ปาด
ลูกฟุก
โอ้โห
ลูกฟุกครับรับตารับตายิงเลยนะ
มันเตะดีอีหลีครับพี่น้องมันเตะดีอีหลีผมเห็นแล้วคือว่าตอนแรกน้ำกันเนาะมีหลายๆคนพวกพี่แสนชัยพวกหลายๆคน
อันมาใหม่นี่ก็จะเป็น เป็นข้อมูลย่างอันนี้เป็นนมครับไอ้
ขออนุญาตได้พี่น้อง
ครับครับ ตอนนี้เพิ่นก็จะมีความความความไอ้กรุบในโตเพิ่นนะครับ
อันนี้จิ้มได้ทุกอย่าง
ครับ แต่ถ้าผมกินเนี่ยกินกับข้าวเจ้าข้าวเหนียวผมจะมักกินน้ำจิ้มอันนี้ เพราะผมรู้สึกว่ามันมีความหวาน
คือว่าเฮ็ดขายมา
นี่สินะ
เนาะ
เอ่อ
ผมว่าเฮ็ดเป็นขวดขายนี่ดังเลยอ่ะ มันแซ่บไหม
อยากเฮ็ดดีกว่าแต่ว่าก็ยากนะมันสิล่ะเนี่ย
ผมว่านี่ ไอ้ว่าง
ครับครับ
อนาคตเฮาจังไดครับไอ้
ผมอยากกลับบ้าน
ปัจจุบันเฮาบ่
ครับผมอยากเฮ็ดนา เฮ็ดนาความหมายความหมายของผมคำว่าเฮ็ดนานี่บ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ดแบบว่าต้องต้องเฮ็ดนาอย่างเดียวผักพืชสวนผสมอย่างต่างๆที่มันสามารถที่แบบ พืชไร่สวนครัวที่มันเป็นแบบทั้งนาทั้งเลี้ยงไก่เลี้ยงกาเลี้ยงเป็ดจังซี่ไหมครับไอ้ไก่เฮาก็กินรายวันเฮาก็กินนี่แล้วถ้าเหลืออยากกินเฮาก็ขายได้จังซี่นะครับหรือแบ่งพี่น้องได้เรื่องซุมื้อนี้อยู่สวนก็ ปลูกบักถั่วไว้จังซี่
อืม
เฮาก็กินบ่ทันจังซี่ก็พี่เก็บให้พี่น้องเพิ่นมาแล้วก็ให้พี่น้องแต่สิ่งเฮาได้กลับมามันบ่แม่นเงินแต่เฮาเห็นรอยยิ้มเพิ่นน่ะนะครับเห็นโอ้ยขอบคุณเด้อโอ้ยบ่ได้มาแล้วเฮาไปหาเพิ่นจังซี่ก็โอ้ยเอาให้เพิ่นนั่นอันนี้จังซี่นะครับอ่าเป็นการตอบแทนแบบสมัยก็แบบของแลกของใจแลกใจจังซี่นะครับ
อ๋อ คิดคิดไว้ว่าอนาคตก็สิมีปลูกพืชหมุนเวียนแบบ
แม่นๆครับไอ้คือหมายความว่า
ครบ
เขาต้องให้มันพอเพียงทุกอย่างเลยเขาจังกลับไปเฮ็ดตรงนั้นจังซี่นะครับถ้าสมมุติว่ามื้อนึงผมตัดสินใจไปเฮ็ดตรงนั้น
ครับ อืม
ผมต้องสามารถที่ดูแลครอบครัวได้จังซี่นะอันนั้นเป็นความสุขสำหรับสิ่งที่เขาคิด
อ๋อ ครับ ครับ
แต่ความสุขกับความเป็นจริงบางเทื่อมันอาจสิบ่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 ไปนำกันก็ได้จังซี่นะ
มันบางทีเขาก็ตั้งบักหลักบักฐานอยู่นี่คักแล้วเนาะบางทีมันสิไปย้ายพุ่นมันก็
แม่นครับแม่นครับ ถ้าเมื่อบ้านนี่บ่อยากมากรุงเทพ
ยัง แม่น
เขาถามว่าถามว่าเอ่อแม่ว่าลูก เมื่อโอ้ยเมืองเทพอีกแล้ว
เออเออ
เอาอีกแล้วแต่ใจมันอยู่พุ่นน่ะนะครับ
ครับครับ
ไปเห็นตรงไหนตรงนั้นยามมื้อแลงคือสภาพสมัยก่อนบ้านผมบ่มีทางทางลาดยางเลยครับเป็นทางแดง
ครับครับ ครับ
เป็นทางดินทรายนะ
ครับครับ
เป็นไรงัวเสียงโป่งวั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 ง
อืมอืมอืม
ก็เลยคิดเออเฮากลับไปเฮ็ดหยังไงบ้านเนี่ยผมก็เลยไปเฮ็ดบ้านให้แม่หลังนึงซึ่งเฮ็ดอยู่เถียงนาพอที่เราเคยสร้างไว้ตรงนั้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
บัดที่นี่ก็กลายเป็นว่าพอเฮาสร้างกันมาแล้วปุ๊บมันเป็นจุดศูนย์รวมของพี่น้องกันไหม
อ๋อ
ผู้ใดมาปุ๊บมันก็เป็นสาป่าเพิ่นอยากไปว่านแหก็ไปเซาอยู่เฮือนจังซี่นะครับเซาอยู่เถียงกับว่านแห
ครับ ครับครับ ครับ
แล้วมันก็กินข้าวก็คุยกันเอ๊ะผมนั่งเมืองแล้วผมรู้สึกแบบ นี่แหละเป็นสิ่งที่เขาต้องการที่สุดนี่คือความสุขที่ที่แท้จริงสำหรับเรา ผมคิดว่า
พี่น้องครับมีคนโทรมาครับพี่น้องนี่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  คุณคุณครับ
นี่
ไอ้ ไอ้ อยู่ไสนี่ อุ้ย ผมอยู่อันผมอยู่ร้านพี่ไผ่นี่ผมมากินจิ้มจุ่มนี่ไอ้มากินน้ำกันบ่ไอ้ตอง
ผู้ใดครับ พี่ตองมาครับ
พี่ตองครับพี่ไผ่
โอ้สวัสดีครับไอ้สวัสดีครับ
มาเด้อมาเด้อนี่ผมกำลังนั่ง มาเลยมาเลย เอา
เอ้าไอ้สวัสดีสวัสดีครับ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 โอ้
ไอ้ โอ้ ย ไหนมากไหนโอ้เอานั่งนั่งนั่งไอ้เดี๋ยวนะไอ้นั่งเดี๋ยว เอานั่ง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 
ปุ๊บมาปั๊บเลย
เออนั่งเลยนั่งเลย เออ เอาไงละ
เก้าอี้เก้าอี้
ปวดขาเนี่ยโอ้ย
ไอไปนั่งฟังพุ่นพี่เอกราชเก่งทุกทางครับวันนี้
ครับผมสวัสดีครับโอ้โหวันนี้มาทำอะไรครับคุณเนี่ย
ก็มากินจิ้มจุ่ม จากลาตอนชะตาของพี่ตกต่ำ
ต่ำเอกราชสองครับ
เอกราชสอง
อันนี้เอกราชสุวรรณภูมินี้เอ่ออีทดอนเมือง
เอกราชเก่งทุกทางเดี๋ยวไปขออนุญาตชิมนะครับขออนุญาตขออนุญาตครับ เป็นวันดีที่มีโอกาสได้มารวมกันโดย
สวัสดีเพื่อน
ไม่ได้นัดหมาย
เอาสวัสดีครับผมพี่ลุงศรียา
ข้าวเหนียวติดมือ
สวัสดีครับพี่ลุงครับผม
สวัสดีครับไว้
ไอ้ไอ้นั่ง
อ๋อไม่ใช่ครับนี่พี่มนต์สิทธิ์ครับผม
ไม่ใช่ผมดำรงวงทองอ๋อวันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยแล้วคือ อ่ามีทั้งจิ้มจุ่มสูตรน้ำจิ้มเขาเด็ดจริง
สุดยอดมากครับที่นี่
อันนี้อันนี้เพิ่นนี่มาดู
อร่อยครับ
ไอ้มามาพอ
ๆมาดูนี่มาอย่างมาก
ผมมากินทุกอย่างครับผม
กินทุกอย่าง
ครับไม่ได้กินฟรีเลยกินใต้ตังครับผม
มากอันไหนแซ่บที่สุดไอ้ร้านพี่ไพเนี่ย
โอ้โหอร่อยมากครับปลาเผาเงี้ยฮะลาบเป็ดเงี้ยลาบก้อยนะฮะแล้วก็ต้มแซ่บเงี้ยโอ้โหแซ่บมากนะฮะจิ้มจุ่มคนบ้านเดียวกันนะครับ
นี่
อร่อยทุกอย่างครับผมผมบอกเลยว่าอีทมาชิมวันนี้เดี๋ยววันหน้าอีทก็ต้องมาครับผม
เอ๊ะเห็นบอกวันอาทิตย์มีการกุศล
วันอาทิตย์มีการกุศลครับ
ตรงไหน
จัดฟุตบอลที่สี่แยกจ่าเฉยครับ
สนาม
ไอ้เฮ็ดหนังไอ้เฮ็ด
แกนคิปเปอร์ครับผมสร้างพระนะฮะพระประธานพรยี่สิบห้าศตวรรษครับไปไว้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดประมาณสี่เมตรครับผม
อยู่บ้านนะครับบ้าน
อยู่บ้านดอกไม้ครับ
บ้านดอกไม้
อำเภอสุวรรณภูมิ
บ้านเกิดเพิ่น
จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
วันอาทิตย์ที่เจ็ดนี้เนาะ
ใช่ครับเชิญเพื่อนด้วยนะเชิญเพื่อนน้องอีทด้วยนะ
เจอกันเจอกัน
ครับผม
พวกเราจะไปกันหมดเลยนะฮะนี่
ครับผม
ครับ
แฟนคลับ เอฟ ซี นี่
สนามเลยครับสนาม
สนาม
แกนคิปเปอร์
แกนคิปเปอร์
คลิปคลิป
แกนคิปเปอร์
ครับผม
ครับผม
เป็นซุปซุปเปอร์ซุปเปอร์นี่ต้องมีนะครับซุปเปอร์
ที่ไหน
ขาไกล
ฝากไปด้วยนะครับร้านจิ้มจุ่มคนบ้านเดียวกันนะครับพี่ไผ่ พงศธรอยากจะมาแซบอยากมาอร่อยอย่างที่พวกผมได้มีโอกาสได้มาชิมแล้วก็แซบอีหลีครับพี่น้องครับแฟนคลับสแตนแดกตับมาให้ร่างใจกันนะพี่น้องคนบ้านเฮ้าบ้านเดียวกันสมซื้อแซบแซบฝีมือไอ้ไผ่แล้วก็มือนี้ไอ้ตองกามาพี่เอกราชกามาพ่อกันโดยบ่ได้นัดหมายอีหลีนะครับเบอร์โทรครับพี่น้องโทรไปที่เบอร์ใดครับไอ้
เบอร์ของผมเหรอครับ
นี่ลูกพี่
โอ้ยถ้าถ้าอยากโทรถามง่ายเนี่ยศูนย์ เก้า สาม หก สาม ห้า สี่ สอง สี่ สองครับโทรถามว่าผมอยู่ร้านว่ากับเบอร์นี้เลย
เออโทรถามพร้อมแล้วครับโทรสั่งจองตู้ได้พร้อม
ศูนย์ เก้า สาม หก สาม ห้า สี่ สอง สี่ สอง
เข้าไปใน
ก็จะเป็นเบอร์ทั้งร้านก็เดี๋ยวต้อง
เพจร้าน
เพจก็จะเป็นเพจร้านคนบ้านเดียวกันเลยครับ
เจอกันครับ
แม่นครับ
บ๊ายบายลูก
เพจคนบ้านเดียวกันเลยนะ
ครับอันนี้ไม่ใช่เจ้าของร้านครับเจ้าของร้านชื่อพี่เจเป็นพี่สาวพี่สาว
อ๋อ
แม่ครับแต่แต่จะโทรหาผมว่าเออโทรไปเจ้าของไปร้านบอหรือนู่นนี่นั่นบอ
พี่เก๋พี่เก๋
อันนี้เบอร์ยังอันนี้เบอร์ยัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เบอร์พี่เบอร์ยัง อันนี้เจ้าของร้านครับเจ้าของร้าน
จะน้อยจะน้อยเนี่ย
ผมนี่อาศัยเส้นครับ
อาศัยเส้นเอาปากแน่ปาก
เบอร์บอกยังนะ
เบอร์เบอร์ยัง
เอานี่ออกเนี่ยโอ้คนงาม
เอานี่ออกป่ะคะ
แม่นแม่นจังน้อยอ่า
เอาแว่นออกน้ำแน่
แว่นออกแน่
แนวไม่เห็นเลย
เราสายตาเราสั่น
เอาเสียออกน้ำแน่
เบอร์ยังเหรอ
หยอกหยอก
เบอร์ยังเบอร์ยัง
เบอร์โทรศูนย์แปดห้าหกสามสี่ศูนย์สี่สี่แปดนะคะถนนปัญญาอินทาจ้าใกล้ๆสี่แยกลำกะโหลกนะจ๊ะ
นี่
ท่านบอกว่าเป็นแฟนสแตกแดกตับกะกินตำบักหุ่งฟรีจานนึงเอา
ได้จ้า
จัดไปเลย
ยินดีต้อนรับเลยนะคะ
ถ้าบอกว่ามาจากสแตกแดกตับเอาตำบักหุ่งฟรีไปจานนึงนะพี่
แมนมาเลยครับมาเลยครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ